ก็จะทำไปเรื่อยๆ วิธีการผูกเบ็ดยักเบ็ด แบบนี้นะครับ แล้วก็บีบไว้ บีบไว้จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเบ็ดมา ทาบไว้ ทาบไว้แล้วก็บีบ มือด้านนี้ก็บีบ ด้านนี้ก็หมุนตรงปลาย นี่ครับ ตรงปลายนี่ดึง ดึงแล้วก็หมุน หมุนแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หมุน หมุน พัน นี่นะครับ สอด สอดเข้าตรงนี้ แล้วก็ดึง ดึงจะได้จังหวะพอดีนี่ครับ ดึงปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะหมุนเข้า ก็จะหมุนเข้าแบบนี้ ตัวนี้ไม่ต้องลนยากเลย สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube อ้ายด้าคืนถิ่นดินอีสานอีกเช่นเคยครับ กลับมาพบกันอีก EP ที่2นะครับ วิธีการ ทำเบ็ดนะครับ เป็นเบ็ดปลาปักตามคันนา มาติดตามชมกันเลยครับ EP ที่2ครับ เริ่มต้นก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ เชือก อันนี้คือปลายเชือกนะครับ อันนี้คือหมากเบ็ด เราก็พับเชือก พับเชือกแบบนี้ นี่ครับ พับเชือกมาแบบนี้ แล้วก็ บีบ บีบเข้าไป แล้วก็ หมุนนะครับ หมุน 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 แล้วก็ นิ้วโป้งบีบไว้ แล้วก็สอดเข้าไปตรงนี้ พอสอดเข้าไป สอดเข้าไปเสร็จนิ้วก้อย เห็นไหมครับ เห็นนิ้วตรงนี้ไหมครับ นี่ครับ ฝั่งด้านนี้ ดึงเชือกตรงนี้นะครับ นี่ครับ ดึงเชือก ดึงปื๊ด นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ได้แบบนี้แล้วนี่ครับเป็นอันเสร็จสิ้น เสร็จแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ธูปนะครับ ลนไฟ ชึบ อันนี้คือเสร็จแล้ว จากนั้น ก็เบ็ดที่ ทำ ที่เกี่ยวไว้แล้ว ตัวนี้คันเบ็ดก็จะอยู่ที่ประมาณ80เซน ตรงที่เกี่ยวดึงลงมาจากปลายที่จะมัดเชือกผูก35นะครับ30 35ประมาณนี้ไม่เกิน35เซนนะครับ แล้วก็เกี่ยว ดึง แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นม้วนเชือกนะครับ ม้วนเชือกแล้วก็ มัดปลาย ม้วนแบบนี้ ดึงเข้า ม้วนแบบนี้ แล้วก็ สอด ดึงเข้า แบบนี้แล้วก็ดึงตึงๆทำอีกรอบนึง ม้วนแบบนี้แล้วก็ดึง เป็นอันเสร็จสิ้น แล้วก็ ตัดเชือก แล้วก็ สอด เข้าไปตรงนี้ นะครับสอดเข้าไปใต้เชือก ก็ดึงแน่นๆดึงแน่นๆอีกครั้งหนึ่ง ชึบ ตรงนี้คือเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ ก็คือ เป็นเบ็ดปลา เวลาใส่ก็ ถอดออกใส่ประมาณนี้ นี่ เกี่ยวประมาณนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบนึง ผมก็จะทำไปเรื่อยๆผมทำไปแล้วสามคันแล้วตอนนี้ก็จะทำไปเรื่อยๆ วิธีการผูกเบ็ดยักเบ็ด ภาษาอีสานก็เรียกว่ายักเบ็ดนะครับ ก็ ดูกันรอบที่สอง ตัวนี้เชือกนะครับ จุดธูปไว้แล้ว โค้งกลับมาแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็บีบไว้ บีบไว้จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเบ็ดมา ทาบไว้ ทาบไว้แล้วก็บีบ มือด้านนี้ก็บีบ ด้านนี้ก็หมุนตรงปลาย นี่ครับ ตรงปลายนี่ดึง ดึงแล้วก็หมุน หมุนแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ หมุน หมุน พัน นี่นะครับ สอด สอดเข้าตรงนี้ แล้วก็ดึง ดึงจะได้จังหวะพอดีนี่ครับ ดึงปึ๊บ นี่ครับ มันก็จะหมุนเข้า ก็จะหมุนเข้าแบบนี้ ตรงนี้ไม่ต้องลนยากเลย มันหมุนเข้ายิงเลย นี่คืออยู่แล้ว ตรงนี้แน่นแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมก็จะสาธิต ทำไปเรื่อยอีกนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจก็ เกี่ยวตรงนี้แล้วก็มัด ตรงปลาย นี่รอบที่หนึ่ง รอบที่หนึ่งคือเกี่ยวได้แล้ว รอบที่สองปุ๊บหมุนพลิก มาแล้วก็สอดดึงตัวนี้นี่ รอบที่สาม ก็ ทึบทึบ ดึง ตัวนี้คืออยู่นะครับแน่นนะครับ3รอบ พอ ก็ตัด แล้วก็สอด ดึง สอด ดึง โอเคเสร็จเรียบร้อยนี่คือหลังหนึ่งเดี๋ยวผมจะทำเร็วๆนะครับทีนี้ เพราะว่าของผมที่ทำตรงนี้มัน60หลังนะครับ60คัน ก็ แบบเร็วๆนะครับ นี่ พัน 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 แล้วก็ สอด มือข้างนี้ดึงไว้แล้วก็สอดแล้วก็ดึง ส่วนของนิ้วก้อยนี่ดึงสาวเชือกดึงจะได้แบบนี้ นี่ปึ๊บแล้วก็ดึง ดึงให้มันแน่นๆนี่ครับ นี่ก็จะได้แบบนี้ ลองไปทำตามดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจศึกษานะครับ อยากจะยักเบ็ดนะครับ หรือว่าใครที่ทำเป็นแล้วก็ มีส่วนไหนเพิ่มเติมก็ มาดูกันนะครับ อันนี้เป็นแบบฉบับของอ้ายด้านะครับผม ก็เสร็จแล้ว ชึบ ดึง มาแล้วก็ส่วนปลาย มัด ดึง เอา3รอบนะครับ ตัด แล้วก็สอด มัด สอดแล้วก็มัด เรียบร้อย นี่คือ ผ่านไปแล้ว5คันแล้วแป๊บเดียว ครับ ก็คันที่6อีกรอบนึงก็จะได้เอาประมาณนี้ นี่ครับ ประมาณนี้ปลายเชือกก็อยู่ตรงนี้ ชึบ ก็ทาบไว้แบบนี้ แล้วก็หมุน หมุน หมุน หมุนประมาณ 3-4 รอบ แล้วก็สอดเข้า ตรงโค้ง เอาปลายเชือกสอดเข้า แล้วก็ดึง นี่มันจะแน่นนะครับ แบบนี้มันจะแน่น ดึงเปิด ถ้ามันส้นเหลือเชือกยาวเราก็ตัดออก ก็บีบ เกี่ยว ก็ มัด มัด 2แล้ว 3 ตัด นี่ สอดครั้งที่2ที่3นี่ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สำหรับวิธีการยักเบ็ดนะครับ ผมก็แป๊บเดียวผมก็ได้7หลังแล้ว 6หลังแล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากน้องๆเป็นกำลังใจให้ได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ หวังว่าจะได้ประโยชน์กับการ ยัดเบ็ดผูกเบ็ดนะครับ สำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะทำเบ็ดนะครับไปใส่ปักเบ็ด ตามทุ่งนานะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับผม น้ำกำลังมาครับช่วงปลายเดือนกรกฎานะครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ได้ด้วยนะครับกิริยาวาจาท่าทางไม่สุภาพกราบขออภัยครับ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอสวัสดีครับ